สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครัวนิสาอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนูดั้งเดิม ที่คุณย่าคุณยายทำให้เราทานตั้งแต่เด็กๆเลย นั่นก็คือไข่พะโล้ค่ะ แล้ววันนี้นิสาก็จำสูตรดั้งเดิม ที่คุณย่าคุณยายเคยสอนไว้ มาถ่ายทอดให้เพื่อนๆทุกคน ได้ลองทำกันค่ะ เราจะเริ่มจากการต้มไข่นะคะ เราจะใช้ไข่ไก่นะคะ วันนี้ทั้งหมด 7 ฟอง ใส่น้ำไปพอท่วม ใส่เกลือ ใช้เวลาในการต้ม 10 นาทีนับจากน้ำเดือด เมื่อเดือดแล้วนำลงมานอกน้ำเย็นนะคะ แล้วก็ปอก วิธีปอกนะคะ ง่ายมากค่ะ ใช้อุ้งมือนะคะ ค่อยๆบีบไปที่ไข่นะคะ เปลือกไข่เขาจะแตกทั้งหมด แล้วก็แกะออกมา มันจะร่อนออกมาหมดเลยค่ะ เราก็ปอกไข่ทั้งหมดเตรียมไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเตรียมส่วนผสมอื่นๆอีกค่ะ ส่วนผสมอื่นๆที่เราใช้วันนี้นะคะ ก็จะมีหมูสามชั้นนะคะ หมูสามชั้น 500 กรัม นำมาหั่น ทำความสะอาดแล้วหั่นชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ วันนี้เราจะทำพะโล้เป็นพะโล้สูตรดั้งเดิมนะคะ เราไม่ใส่ผงพะโล้ แต่เราจะใส่เครื่องเทศผงพะโล้ตามนี้นะคะ รายละเอียดต่างๆ ท่านผู้ชมสามารถดูได้ที่ท้ายคลิปนะคะ เราจะนำเครื่องเทศทั้งหมดนี้ไปคั่วก่อนที่จะนำมาใส่ถุง นอกจากนี้ก็มีน้ำตาลปี๊บนะคะ ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ แล้วก็ซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ ก่อนอื่นเลยเราจะมาตำรากผักชีกระเทียมพริกไทยก่อนนะคะ เพราะเราจะเอารากผักชีกระเทียมพริกไทยไปผัดกับหมูสามชั้น ตำกระเทียมกับพริกไทยก่อนนะคะ ให้พริกไทยเขาแหลกก่อนไม่งั้นเขาจะกระเด็น ตำพอแหลกแล้วเดี๋ยวเราใส่รากผักชีนะคะ ตามลงไปเลย รากผักชีใส่ยิ่งใส่เยอะก็ยิ่งหอมนะคะ ตำให้แหลกประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ตักพักใส่ถ้วยไว้ก่อนค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำเครื่องเทศนะคะ ทั้งหมดที่เตรียมไว้ไปคั่ว คั่วเสร็จแล้ว เราก็จะนำมาใส่ถุงนะคะ ถุงผ้าที่เวลาเราไปซื้อเครื่องเทศแล้วเขาให้มา เราก็ กรอกเครื่องเทศอันนี้ใส่ลงไป แล้วก็มัดปากถุงให้แน่น ยกเว้นอบเชยกับโป๊ยกั๊กที่เราจะใส่นอกถุงนะคะ ต่อไปเราก็จะมาผัดสามเกลอนะคะ ใส่น้ำมันลงไป 2 ช้อนโต๊ะ ใส่สามเกลอลงไปผัด ผัดจนหอมนะคะ ตามด้วยหมูสามชั้นที่เราหั่นเตรียมไว้ค่ะ ใส่ลงไปผัดให้เขาพอเนื้อสุกตึงนะคะ ตอนนี้กลิ่นสามเกลอหอมมากเลยค่ะ ผัดใช้ไฟกลางๆนะคะ พอหมูเขาเริ่มสุกที่ผิวนอกนะคะ ก็ ปิดแก๊สแล้วก็ พักเอาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำในส่วนของ เครื่องแกงนะคะ เราตั้งหม้อนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลมะพร้าวลงไปค่ะ เราจะผัดให้น้ำตาลเขาเป็นคาราเมลนะคะ ใช้ไฟกลางเช่นเคยค่ะ ค่อยๆผัดไปนะคะ แล้วก็เติมน้ำลงไปนิดหน่อยได้ค่ะ ผัดจนน้ำตาลเขาละลายนะคะ พอน้ำตาลเขาเปลี่ยนสี เราก็จะใส่ ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสฝาเขียว รอจนเขาเดือดอีกครั้งนะคะ เราก็ใส่หมูที่เราผัดไว้นะคะ เมื่อสักครู่ ใส่ลงไปทั้งหมดเลยค่ะ เติมน้ำลงไปนะคะ 200 ml ค่ะ แล้วเราก็จะใส่เครื่องเทศนะคะ ที่เราทำเตรียมไว้ ถ้าน้ำน้อยไปเติมน้ำได้อีกค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเคี่ยวจนฝาน้ำเขาจะงวดลงไป กดเครื่องเทศให้จมน้ำลงไปนะคะ ตามด้วยซีอิ๊วดำ เพื่อแต่งสี แต่งสีได้ตามที่ใจเราชอบเลยค่ะ รอจนเดือดเครื่องเทศเขาก็จะส่งกลิ่นหอมขึ้นมา ถึงตอนนี้เราใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ ไข่ที่เราปอกเตรียมไว้ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ จากนั้นก็ลองชิมดูนะคะ ว่ารสชาติถูกใจแล้วหรือยัง เมื่อถูกใจแล้วก็ปิดฝานะคะ ปิดแง้มๆไว้นิดๆ เราจะเคี่ยวต่ออีก1ชั่วโมง เดี๋ยวอีก1ชั่วโมงเรามาดูกันค่ะ ผ่านไปแล้ว1ชั่วโมงเรามาดูกันค่ะ หอมมากเลยค่ะ หอมกลิ่นเครื่องเทศ กลิ่นกระเทียมพริกไทย กลิ่นโป๊ยกั๊ก มีฟองก็ตักออกนะคะ ตอนนี้กลิ่นหอมตลบไปหมดเลย น้ำเขาก็งวดลงมาพอสมควรนะคะ สีสันน่ารับประทานมากเลย เรามาตักเสิร์ฟใส่จานกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ไปทานข้าวกัน ไข่พะโล้สูตรโบราณของเรา น่าทานมากๆใช่ไหมคะ ลองทำดูนะคะ หวังว่าหลายๆท่านคงชอบคลิปวิดีโอนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชม ไว้พบกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะ